แต่มันจะช่วยสร้างโอกาสที่เจิดจรัส
สเมธ
ลุมล้อมมึงแล้ว
โอ้โหอีเหี้ยฝนตกอีกคุย
อ่ะมึงรู้ไปนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปรู้อย่างอื่นเลย
เฮ้ย
แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจหนึ่งกับหนึ่งกับสามอ่ะยังไม่ค่อยเข้าใจ
กดตีนครับ
เนาะ
ปกติประชาชน ประชาชนที่คนหลบรัก
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ามากระเป๋ามากระเป๋า
เหมือนกูได้แล้วนะเมื่อกี้
เกมทำอะไรอ่ะ
อะไร
มึงทำอะไรอยู่อ่ะมึงจะ
เปิดกล่องไง
ช่วยอ๋อนึกว่าช่วยคนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยกูก็เฮ้ยกูปีนบน <laughs> กูไต่กำแพงได้
level up
มาก
เอาเป็น
กูวิ่งไต่กำแพงเลยอะ
เฮ้ย กล่องมันคือ airdrop เหรอวะ
กำแพง
ไอ้ของที่กูเปิดปะ
กูวิ่งบนกำแพงได้กูโคตรสุดเลย
เหมือนกล่องยังเปิดไม่ได้หมดอ่ะ
ไปได้ทุกที่อะตอนนี้
กูจำคลิกซ้ายไว้เยอะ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 ตลอดอะเพราะตีไกล คลิกซ้ายกูห้าละ
โอ้ในที่สุดไอ้เหี้ย
เข้าวง
skill อื่นก็เวลสอง
กูจะไปเอายา
เฮ้ยโคตรดีเหี้ยเต็มเลย
นี่นี่นี่
ไปแล้ว คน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 จุกติกจุกติก
ไหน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 เอ้ยมันบวกอยู่บวกอยู่ไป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 ตามตามตามหน่อย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
มันมันว่ายน้ำเล่นอยู่
สเมธโดนเจ็ดสิบห้า โดน โดน เฮ้ยมันมีตัวตายนะมีตัวตายนะ เฮ้ยตัวใต้ฝุ่นคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเอาไหมไอ้เหี้ย
ไหมเอาไหม
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ในมันอยู่ใน เอาไม้โดดไปนู่น
โอ้ตัวสัตว์ฟ้าเล่นอย่างยากเลยเฮีย
แป๊บนึงแป๊บนึงเครื่องร้อนเครื่องร้อน
อยู่ในมันมันอยู่ในพุ่ม
แป๊บแป๊บแป๊บเครื่องร้อน
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม
ตรงไหนอะ
เจมส์อยู่ในพุ่มหน้ามึงอ่ะเจมส์อยู่เยอะเลย
ตอนนี้
เอาไม้โดนไปเจ็ดสิบห้าเอาไม้โดนอีกเจ็ดสิบห้าก่อแตกตายตายเจมส์น็อกน็อก
เฮ้ยเอาดิซ้ำดิซ้ำดิกระทืบไปกระทืบมัน
ปิดปิด กูปิดออกไม้กูปิดออกไม้กูปิดออกไม้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะข้ามมันเองเฮ้ยเพื่อนมันมาเจมส์เอาหน่อยเพื่อนมัน
ได้เลยกำลังไปวิ่งอยู่
มึงทำอะไรไอ้คุย
ไม่ได้บอก ตัวเฮียเจมอะตัวเฮียเจมอุ้มเพื่อนแล้ววิ่งวิ่งหนีโคตรไว
เอ็มสวยน็อกน็อก ไอ้เหี้ยเจมส์ทำเหี้ยไม่รู้กูปิดเอาไม้ก่อนเลยสัส
กูมั่วกูมั่วแล้ว ไอ้เครื่องร้อนเครื่องร้อนช่วย
เฮ้ยเจมส์ช่วยด้วย
เครื่องร้อนอยู่ใจเย็น
เฮ้ยมันโล่เจมส์อยู่ไหนวะ ไอ้ไอ้คุยไรกูชอบมากเลยแบบเนี้ย
โอ้ตีโคตรยากเลย
เจมส์ฆ่ามันกด V กด V เฮ้ยเจมส์ยังมีตัวเจมส์
เจม
หนึ่งฟิติจูฟิติจู
เฮ้ยกู finish ตัวนี้ตัวนี้ตัวท้ายนี่
หมดยัง
กำลังไปวิ่งมาแล้วโอ้วิ่งมาเร็วมาก
โอ้ยเชี่ยไฟ
เฮ้ยกูโดนอะไร
skill แท็บหอยนั่นดาบิ
อาจจะเย็นเพื่อนถอยมาก่อนได้ปะ
ไม่ได้กูกูโดนลง
ฮิวให้ฮิวให้
อันตี
thank you
ไอ้เครื่องร้อนอ่ะทุกคนเครื่องร้อนอ่ะ
อ๋อกูตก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 ว่ากูกูกูลมกูลมไหม
เฮ้ยรู้ละ
จมน้ำ
เฮ้ย
โอ้โดนโดนขาดอ๋ออ๋ออ๋อเฮียนี่จะเอากูให้ได้เลย
คุยอะไร คุยอะไรกับเพื่อนกูเอ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ยก่อแตกไอ้เหี้ยก่อแตก
มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวรอคนในวง ตรงนู้นมีคน
อ้าว
สวย
อ้าวเจมส์
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ้ามึงน้องเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาให้
ไม่น้อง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 
กูหิวให้กูวิ่งไปหิวให้กูวิ่งไปหิวให้
ขอขอขอยิ้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยตัวอย่างปั่น
เฮ้ยนี่นี่นี่คนตรงนั้นคนตรงนั้น
เฮ้ย skill Q หมด
เฮ้ยมึงไม่ตีกันเองอ่ะตีอะไรกูอ่ะ โอ้ กูกำลังเอ๋อเลย กูกำลังเอ๋ออยู่เลยไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เจ็บวงเจ็บวง
โอ้ยกูไวมาก ไปเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน
โอ้ย ชิบหายแล้ว
น่าพอใจ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้เนี่ยเอากูอีกอะดูดิ
อ้าเจมส์มาแบกที
เดี๋ยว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 
พี่ไหวเจมส์
อีกโย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเจอคนเจอคน
มาแล้วกูมาแล้ว
โดนยิงนอกวง
มีห้องเขาวงเขาวงเขาวง เจมมีเกาะปะ
ต้องไปเอาตัวการ์ดมาใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ไม่รู้นะว่าชุบตรงไหน
โอเค วิ่งไปเอา
นอกวงอ่ะ
มึงวิ่งไปเอามันกูขอยัดเก็บของแล้วกัน
ไม่ห่วง
เหี้ยตัวอย่างปัญญาอ่อนอะตัว
เฮีย
ตัวเออไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิ่งแล้วจ้าโอ้ยจ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  จ๋าชิบ
<laughs>
เฮียพวกมันตีไกลอ่ะ
ไอสัตว์ แล้วไงต่อกูมีกู skill X คืออะไรอ่ะ
เอกอันติ
เฮ้ยเอา พาดเอาตา พาดเอาตา
ตีไม่โดนใครเลย
โอ้ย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 ไม่แรงอ่ะ เฮ้ยไม่แรงอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ พาดเอาตา พาตาตาวิ่งอ่ะ
โอเคปาทุกคนออกวันนี้แล้วจะได้เล่นไหมเนี่ยเฮีย
เจอก็หนีแค่นั้นเอง
ไอ้เฮียเล่นก็กากแต่เสือกลงกล่องทุกรอบ
เฮ้ย
ไหนไม่มีไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเชี่ยเจมพูดเสียความมั่นใจชิบหายไอ้เหี้ย
มันก็แค่เป็นเทเลโยโง่ๆอะไรไอ้เหี้ยที่เราเคยเจอมา
ไอ้เฮีย นี่ก็กากแต่เสือกลงกล่องทุกรอบ
ไปรู้ที่เลย ผมเปิดให้แล้วก็มารู้นะ
แล้วกูกูไม่เคยจะแพ้เลยโคตรโคตรดีอ่ะ
มาเอามาเอานะมาเอามาเอามาขอเด้อ ไม่เอาเก็บหมดเด้อ
เก็บไปเก็บไป
กระเป๋ากระเป๋าใหญ่
นี่ไงการมึงมาเก็บใบอัปเกรดดิ
เอาไป
เก็บเลย
โอเค
เจมไปแล้ว
มันมีกันนึงมีกันนึงมีกันนึง ข้างหน้ากู มีเสียงคน
เหมือนจะเก็บอันนั้นเหมือนจะเก็บสามอันมั้งแล้วก็มีอันเนี้ย
มีคนมีคนมา
รีไวทีเมท เป็นรีไวการเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ด้านไหนด้านไหน
เฮ้ยมันยิงมันยิงมัน
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เจมเจมไปที่
โอ้โหเฮียตัวโคตรกากเลยเฮีย
หลังหลังหลัง
จะไปถึง
มาไป
พับเกาะ
โดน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 ไฟกูโดนไฟกูโดนไฟกู ก็แตกก็แตกก็แตก
เนี่ยกูกันเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ากันยังไงนะ
ไอตัวแข็งก็แตก
โอ้ตัวมันระยะใกล้นี่หว่า เจมาไม่หน่อยดิ
อะไร
กำลังไปช่วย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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกูอ่ะ
ไอ้สัตว์ติดน้ำแข็งไอ้เหี้ย โอ้ยติดแข็งด้วย
ก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้ว ตายแล้วมั้ง ยัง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 ตายแล้ว
ตาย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 
ตายตายแล้วป่ะน่ะ มีเลเวลเก็บเลเวล
มามาการหนึ่ง มาหนึ่งมาไปเอาเลย
เอ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อนดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อยด้านบนด้านบนออกมาอยู่ด้านบน
ดูอยู่ดูอยู่
กระโดดลงมาล่างกระโดดลงมาล่าง
นู่นนู่นไอไอตัวตัวตัวแข็งตัวแข็งตัวแข็งเอาไหน
กระทืบกระทืบแม่งเลย เอ้ยออกมาลูกกู กูเหรอ
อุ้ย
กูจะตายกูจะตายเอาไหม
อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้กูตายไอ้เหี้ย โดนลุม เชื่อไหมตีแรงสัตว์เฮ้ย แล้วพาเด็กวายครับตัวเอง โห
อ๋อเจมส์
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มันเชี่ยอะไรวะ
น่าจะเป็นคนตายไอ้เหี้ย
เจมส์
ฮะ
อยู่นี่ ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรกู
มาแล้ว
เจมส์มันมัน
กูไม่อยากหา
มันขโมยมาต่อหน้าเลยมันกำลังจะซ้ำมึงอะ
มันกำลังจะทำร้ายกูมันกำลังจะไอ้นี่กูเลยมันกำลัง
เฮ้ย
เอาไหมอยู่
จะฆ่ากู
เชี่ยว
ข้างล่าง
เจมส์บินขึ้นมาวะ
ไหมเอาไหมเอาไหมอยู่ด้านบนเอาไหมอยู่ด้านบนเฮ้ยเชี่ยกูกู
ไม่มาพวกมึง ตรงกูเหมือนมีที่ชุมนะไม่รู้มีคนรู้ไปยัง
แป๊บนึง
กูมี การชุบ
มีการชุบใช่ป่ะโอเคเราแป๊บนึงนะ เฮ้ยวิ่งให้สปีดไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเจมส์
อะไร มาแล้ว
เก็บมาแล้วเจมเก็บมาแล้ว
ไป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 เร็ว
กดใช้ได้ปะ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน
敵の攻撃だ。
อุ้ยโหคอมโบงี้เลยเหรอเข้าใจแล้ว ตายสิมึงโดน
敵の攻撃だ。注意してくれ。
อุ้ยเออเพื่อน
กด F เท
เออ
ไม่รู้มีอะไรวะ
มาตัด เด็ก
อืออือโอ้โห
ไม่นะ
มันคอมโบกันเป็นนะไอ้เหี้ย
ไอ โอ้โหโหโห ไอ้เฮียมึงมีตัวเก่งอ่ะไอ้เฮียมึงดูตัวไม่โคตรเก่งเลย
กูทำอะไรได้เฮ้ยโอ้
เอาดิ
มันตื่นได้เหรอ
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ หมดแล้วด้วย
ここらが潮時か。
สักครู่
เราลงกล่องทุกรอบเราได้
ยังเหลือเจมส์เหรอ
เราเราได้กล่องเกือบทุกรอบ
ตื่นได้เว้ย เมื่อกี้กูล้มแล้วมันก็ตื่น
เอ้ามันทำไมตื่นได้อ่ะ
มันรอรอเวลา มึงมึงต้องแอบเว้ย
แสดงว่าเราเวลาคือเกิดเกิดเองอะ
มันมันมันถึงได้เวลาเราล้มหมดแล้วเราไอ้นี่ไง
อ๋อ เฮ้ยซ้ายมาขวาก็มี
阻止する。止めてみろ。
<laughs>
敵の攻撃だ。注意してくれ。
ปุ๊บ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  ตามไม่ทันดิ
โฉบ
ไปแล้ว
โฉบ
ตัวอย่างเหี้ยโอ้ไม่ตามสุดจัด
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย ตามทันเหรอ เหี้ยเกิน
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โหดจัดเลยเหี้ยนี่ไอตัวไอ้นี่นะไม่ใช่เหรอเรนไลออน